สุดเกินนะดอกนี้นะคะทุกคน โอ้โห super mega ต้องมาแล้วปะเอออู้ห้าพันมาเลยจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีผู้คนทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับแจ็คเก้าเก้าแปดเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจ๊เลือกเล่นนะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวแจ็คเก้าเก้าแปดนะทุกคนใครอยากตามเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊จะทิ้งรายละเอียดเกมทั้งหมดไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะคะผม วันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะทุกคนเหมือนเดิมนะ วันนี้อยากเล่นเกม Ganesha Fortune นะไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะทุกคนโชคลาภแห่งคเณศนะอยู่ในค่าย พี จี เนาะหอบทุนมา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทเลยทีนะคะทุกคน ขออนุญาตทำการซื้อฟีเจอร์ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ที่ bet ยี่สิบ ไปเลยจ้า มาลุ้นกันว่าเราจะบวกลบคูณหารหรือเปล่าเนาะ ยังไงเจ๊ก็ฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเจ๊ไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้ทำตามเนาะ อืมการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะทุกคน แล้วแต่ดวงนะคะ อืม มาดิ ไม่มานะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะผม อืมมาดีรางวัลก้อนโต super mega มา หนึ่งพัน นะคะทุกคน สงสัยจะได้ซื้ออีกสักหนึ่งไม้นะ <laughs> ดูทรงแล้วนี่ ดูทรงแล้วสงสัยจะได้ซื้ออีกสักหนึ่งไม้นะทุกคน ค่ายนี้นะทุกคนก็อย่างว่านะคะ มาแรงในกระแสตอนนี้แล้วก็มีครบจบนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่าเขามีครบจบที่นี่ที่เดียวแจ็คเก้าเก้าแปดนะทุกคนคือแบบดีงามอะ รางวัลก้อนโตซุปเปอร์มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะโอ้โหให้มันได้แบบนี้นะคะปิดท้ายแบบสวยอยู่นะ บวกมาไม่มากนะตอนนี้นะทุกคน จะขอซื้ออีกสักหนึ่งไม้นะโอ้โหบวกมาประมาณพันเดียวเองอะ แต่ว่าขอซื้ออีกสักหนึ่งไม้เนาะขอปรับ bet มาเป็น bet สามสิบหรือสี่สิบอ่ะสี่สิบอยู่ที่ สามพันเลยนะทุกคนอ่ะมาลองดูนะรอบนี้นะ จะรอดหรือเปล่านะฮะ อืมถ้ารอบนี้ไม่รอดก็คงได้เติมเข้าอีกนะ <laughs> แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เติมเข้าบ่อยๆเนี่ย อือดอกนี้เก้าร้อยหกสิบคูณสิบสองไหลต่อเป้า โอ้โห ไหลต่อ อือมาดิ เอาเรื่องว่ะ รู้งี้แม่งซื้อแบบ สามพันเนาะ โอ้โห ตัวเองพกทุนมา สองพัน จะไปซื้อ สามพัน มันจะพอที่ไหนแล้ว โอ้โห super mega มา ห้าพัน เลยนะ ตอนนี้คือได้ทุนกลับคืนมาแล้วแถมบวกมาด้วยนะ มา ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ อีกห้าไม้นะมาลุ้นเป็นกำลังใจช่วยเจ้หน่อยนะทุกคน อือหือ อือหือ ดอกนี้ คูณสิบแปดฟาดมาอีกสองพัน เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ อืม มา ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> มา ไหลต่อ ไม้สุดท้ายพารวยหรือเปล่า หรือจะจบแค่นี้ <laughs> อ่ะ จบแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะ ซื้อไม้แรกไม่โดนนะ ไม้สองโดนนะ บวกมาเท่าไหร่เนี่ย ทุนเรา สองพัน นะทุกคน โอ้โห บวกมา หกพันสองร้อย เลยทีเดียวนะทุกคน โอเคครับผมขออนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันเนาะ ฝากกันไว้ด้วยเด้อ แจ็คเก้าเก้าแปดมาแรงในกระแสตอนนี้ก็อย่าลืมไปตามกันเด้อ ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโต รางวัลเมกะแบบเจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย